ครับสวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับศาสตร์ในส่วนของการพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทักนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูสัญลักษณ์นะครับที่เขาเรียกว่า สัญลักษณ์รูปดอกบัวนะครับ ที่เกิดปลายเส้นชีวิตนะครับ เดี๋ยวเขียนให้ทุกท่านได้เห็นชัดๆก่อนนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ แห่งความมงคลนะครับ ความโชคดีเนี่ย การที่จะมีทรัพย์สินเงินทองนะครับ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะครับ สัญลักษณ์หนึ่งนะครับ สัญลักษณ์นะครับ รูปดอกบัวนะครับ ปลายเส้นชีวิต บางคนก็บอกว่าเป็นลักษณะนะครับ เกาะหรือเปล่านะครับ จริงๆเกาะในส่วนมาก ถ้าเกาะที่จะเกิดขึ้นจะเกิดตรงบริเวณกลางเส้นชีวิตนะครับ แต่ถ้าล่างๆเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับสัญลักษณ์ปลาตะเพียนนะครับ หรือรูปดอกบัวเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ตามหลัก โหราศาสตร์นะครับ ก็จะสามารถ บ่งบอกนะครับ ความเป็นไปความเป็นมานะครับ หรือลักษณะที่ดีไม่ดีนะครับ แล้วแต่นะครับ ซึ่งลักษณะการพยากรณ์นะครับ ตามหลัก โหราศาสตร์นะครับ ของเราก็จะ เป็นการนะครับที่ พยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ยนะ ตามศาสตร์นะครับโหราศาสตร์โบราณนะครับเก่าแก่ ซึ่งมีมาหลายร้อยนะครับ หลายร้อยปีนะครับ ซึ่งลักษณะนะครับในส่วนของเส้นที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยดูเส้นหลักด้วยนะครับ เส้นหลัก ในส่วนของ การพยากรณ์หรือทำนายก็จะมีสามเส้นนะครับ เส้นแรกนะครับก็คือเส้นชีวิตจุดกำเนิดนะครับ อยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านลงมาลักษณะนี้ ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิต เส้นชีวิตที่ดีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนที่ผมวาดนะครับ จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ก็จะชีวิตราบรื่นดีนะครับ แต่ลักษณะเส้นชีวิตที่ไม่ดีก็จะมีเส้นตัดขวาง อันนี้อุปสรรคแน่นอนนะครับ หรือเส้นที่เป็นเกาะ เกาะก็จะเกี่ยวกับโรคภัยนะครับ ไข้เจ็บต่างๆ หรือเส้นที่วิ่งมาแล้วก็ขาดไม่ต่อกัน อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ หรือ ลักษณะเส้นนะครับ ที่เขาเรียกว่าเส้นสมองเนี่ย ตามตำรับตำราเส้นสมองเนี่ยยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบ ความเฉลียวฉลาดดีนะครับ หรือเส้นต่อมา เส้นใจนะครับ ปลายเส้นใจเนี่ยวิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัสนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ ทีนี้มาดูสัญลักษณ์นะครับ ที่เขาเรียกว่าสัญลักษณ์รูปดอกบัวนะครับ ที่เกิดปลายเส้นชีวิตเนี่ย นะครับ ในส่วนของลักษณะนะครับ ปลายเส้นชีวิตนะครับ ตามตำรานะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า จะเป็นบุคคลนะครับที่มีแต่ความโชคดีนะครับ โชคดีอยู่เนืองๆนะครับ ข้อข้อแรกนะครับ ข้อที่สองนะครับเป็นจะเป็นบุคคลนะครับที่ นะครับ เป็นบุคคลที่จะมีชื่อเสียงนะครับที่ดี นะครับ ข้อที่สามนะครับเขาเรียกว่าจะเกิดความมั่งคั่งนะครับความร่ำรวย ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับข้อที่สี่ จะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ ทางด้านสังคมวงกว้างนะครับหรือเป็นบุคคลนะครับที่ มีคนรู้จักเยอะนั่นแหละครับเอาง่ายๆนะครับ ข้อที่ห้านะครับ เป็นบุคคลที่ชอบนะครับทำบุญนะครับหรือบริจาคทานอยู่บ่อยๆนะครับลักษณะ ลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับลองเช็คนะครับลายมือท่านดูนะครับว่ามีลักษณะนี้หรือเปล่านะครับถ้ามี แสดงว่า จะเป็นบุคคลที่มีความโชคดีมีชื่อเสียง นะครับที่ดีนะครับ เป็นบุคคลที่จะมีความมั่งคั่งนะครับมีความร่ำรวยนะครับ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทางด้านสังคมนะครับหรือ เขาเรียกว่าทำบุญนะครับชอบเป็นบุคคลที่มีนิสัยชอบทำบุญบริจาคทานบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ